Checkpoint เช็คความอร่อยวันนี้นะครับ เราพามาที่ร้านคั่วไก่แฮปปี้แลนด์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า กับตำนานความอร่อยที่ทำไม่ทันจนต้องปิดร้านหนีลูกค้าครับ
ช่วงนั้นโซเชียลอ่ะพี่เพจรีวิวอาหารอะไรเงี้ยเขามาเราก็ไม่รู้เรื่องเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลมาก่อนอ่ะเพื่อนมาบอกว่าเฮ้ยมีอันนี้นี่นี่เกิดขึ้นนะเขาไปลงนะหลังจากนั้นก็ลูกค้าเข้าตุ้มเดียวผมก็ปิดร้านหนีเลยพี่ ปิดร้านหนีปิดร้านหนีมันทำไม่ได้อะผมทำกับเพื่อนอยู่สองคนอ่ะไม่มีลูกน้องอะไรเลยขายวันยี่สิบจานสามสิบจานอ่ะแล้วอยู่ๆมันพรวดขึ้นมาเป็นร้อยจานอะไรอย่างเงี้ย
จุดเด่นจุดขายของร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าหอมเตาถ่าน เครื่องทุกอย่างในเกาะเส้นนะครับ และก็วัตถุดิบสดใหม่ทุกวันครับ
จุดเด่นมีอะไร รออ่ะหนึ่ง <laughs> หยอกหยอก เตาถ่านครับความหอมแล้วก็ความกรอบของเส้นพวกวัตถุดิบครับเราซื้อใหม่ทุกวันสดทุกวันครับ
และร้านนี้มีให้เลือกเส้นหลากหลายนะครับ ไม่ใช่มีแค่เส้นใหญ่มีทั้งวุ้นเส้นเกาหลี เส้นโซบะ และก็เส้นทาโร่ครับ
เมนูที่ร้านก็จะมีเป็นเส้นใหญ่ครับวุ้นเส้นเกาหลีเส้นทาโร่แล้วก็จะมีเส้นโซบะทุกเส้นเนี่ยจะได้เป็นทั้งไก่หรือจะเอาเป็นทะเลก็ได้ครับแล้วก็จะมีท็อปปิ้งเสริมเป็นเบคอนไข่อบไข่ลวกปาท่องโก๋ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบทานครับ ผมร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ไปแลนด์หนึ่งเก้าเก้ายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับอร่อยยืนหนึ่งปอตึงยืนรอครับ
ร้านคั่วไก่แฮปปี้แลนด์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า อยู่ที่แฮปปี้แลนด์ซอยสอง และถ้าใครอยากสัมผัสความอร่อยแบบนี้นะครับ เชิญได้เลยที่ร้านหรือสั่งออนไลน์ได้เลยครับ